ทักทายสบายด
ถาม เออเขาไปรถถามว่าเออีเจนให้มาเอาสิ
คือแต่งตัวงามแท้ลูกสบายดีสบายดี
สบายดีสวยๆแน่
สบายดีสวยๆลูก
สบายดีก่อน
เบลล่าสบายดีลูก
เบลล่าเออ้
โอ งาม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 
เจ้าน้อยสิแก้ออกเสือทางในน่ะ
ป้าโธ่
มันห่อนเลยสิแก้ออก
ว่าคือพากันแต่งตัวงามแท้เนาะ
อาดาหูให้แม่แน่แม่อยากถ่ายหู
ทักทายสบายดีพี่น้อง เอ
สบายด้
ยหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลย
ี มาเบลล่าเข้ามาลูก
เขาลูก
มันนี่เป็นเจ้าแพ้
เป็นเจ้าภาพบ่
เอา
เอ้ย
ลูกเอ้ยได้แล้วบอก
เป็นงานดอง งานดองลูกสาว
จะถ่ายแม่อ้วนเด้อ
โอ้ย
เนมกล้อง
เอ้ยยิ้มอีกแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ที่ยิ้ม ที่คือยิ้มคือพอแต่ว่า เอาจีพิษตับอีกแล้วเนาะ
เนม โอเค
งามงามงามลูกงาม
บ่อยากคือพ่อ
เออเพิ่นบ่อยากคือ
เบื่อแล้วเพิ่นว่าเบื่อแล้วบ่อยากคือพ่อ
เพราะว่าเอ้ย ทำไมอยากได้หูขู่ยังไง เอาอีก
เบื่อแล้วบ่อยากคือพ่อ ลูกสาวบ่อยากคือพ่อ มางานดอง นี่เนาะ ดองลูกสาวเสี่ยว ท้าวคำแดงแม่น้อย ลูกสาวแม่วัน พ่อบารมี
แม่น้อยรับตาเห็นยัง โอ้ย หนูดา หัวขันแม่
งาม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 
สบายดี โอ้ยนะนั่นเราไปเห็นกินอยากอะไร
งานบ้านยังก็เฮ้ย
บ้านน้องม่วงจ้า
บ้านยัง บ้านน้องมวง
บ้านเสียแดงน้องม่วงจ้า เป็นเจ้าภาพวันนี้เป็นเจ้าภาพค่ะ
<laughs>
เป็นเจ้าภาพดอง
เจ๊น้อย เจ๊น้อยแต่งตัวงาม
ลูกเสี่ยว
ลูกเสี่ยว
ลูกเสี่ยว แต่ ภาษาไทยก็สิลูกเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนเกิบ
แมน
มั้ง
<laughs> ลูกเสี่ยว
ปลาตกของหอนทองว่า
เป็นหยัง
กินเหล้า
โอ้ย
แต่รีบ
อาหารก็สิเป็นแบบบุฟเฟ่
จ้า
เป็นแบบบุฟเฟ่
มีลาบมี
ไปเบิ่งเนาะ อาหารก็สิเป็นแบบบุฟเฟ่เพราะว่าสิค่อนข้างเข้าไปทางในเมืองแน่พี่น้อง บ่คือบ้านนอกเฮาได้ มันมีคนบ่กินเนื้อ สองคน
นี่
คนขับรถ กับหลานขอข้าวไข่เจียว
อาหารก็สิเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ มีจักอย่างอันนี้มาเพีย อันนี้เป็นดาดซีน อันนี้ก็จะเป็นยำสลัด ยำสลัด อันนี้ก็เป็นลาบซีนมาเพีย อันนี้เป็นแขกคนที่มาร่วมงาน
ไปกันกล้วยอีกเลย
ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว ขออวยพรให้เป็นผัวเดียวเมียเดียว ฮักกันจนแก่จนเฒ่า ขอให้มีแต่ความสุข ร่ำรวยร่ำรวย ค้ำคูณค้ำคูณเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเม้ายังบ่ได้เคยเห็นเด้ อันหลานผู้สิแต่งงานนะ ยังบ่ทันเคยเห็น เคยเห็นแต่แม่วันแล้วก็พ่อบารมี เอิ้นนำน้องดีโตได้นี่ <laughs> ฮะ ใช่ แม่นหยังอะนะ บ่ คือหลับแต่เช้าแท้อะนะ หึ ไป ไปขึ้นลูก เออ ถอดเกิบ ถอดเกิบให้เรียบร้อย ถอดเกิบให้เรียบร้อยก่อน บุกบ้าน บุกบ้านเจ้าสาว บุกบ้านเจ้าสาวก่อนเด้อ นี่ สบายดี สบายดี ขอถ่ายรูปหลานเขยเนี่ยเด้อ ถ่ายลงยูทูบได้นี่ <laughs> เบลล่ายิ้ม
สบายดีนะ สบายดีกล้อง
เดี๋ยวเพิ่นบอกสบายดีหลายรอบแล้ว แต่อยู่นอกพุ้น เจ้าสาวก็งามหลานสาวก็งามหลานเขยก็หล่อ กำลังสิเข้าสู่พิธีสู่ขวัญ อันนี้แม่เนาะเป็นแม่วัน หลังจากที่เก็บภาพแล้วก็สิออกไปทางนอกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ภาพบรรยากาศอยู่ทางในเด้อทางในบ้านเด้อ เจ้าบ่าวก็หล่อหน้าตาดีเจ้าสาวก็งาม แขกคนกำลังเข้ามา สบายดี <laughs> บ่าวแพง แพง
สบายดี
มากับไผ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว นางเอื้อยกะฮักก็มาฮอดวังพักหนึ่ง
คอยเล่นคอยกินบนบ้านเฮา บ้านเฮาคอยเล่นคอยกิน
งานดองงานมงคลของหลานสาว จัดอยู่บ้านหนองม่วง เมือง สองคอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ บ้านก็ติดทางดำเลย เบิ่งภาพรวมทั้งเบิดเลย แขกคนกำลังเริ่มมา เป็น งานที่เหียบห้อยเหียบห้อย เป็นงานที่บริการตนเอง อยากหยังก็ไปตักเอา
เจ้าอยากหยังไปตักเอา
เดี๋ยวค่อยเก็บภาพก่อนก็คืออยากหยังก็ไปตักเอาหั่น คักได้
มียำ สลัดกันแล้ว
ตอนนี้กำลังใส่ติงตอนนี้ <coughs> เห็นแขกพี่น้องเพิ่นมาร่วมงานเพิ่นกิน ข่อยก็กำลังใส่ติงตอนนี้อยากแล้ว แต่ว่าขอเก็บภาพซะก่อน ก็สิเหียบห้อยเหียบห้อยเด้พี่น้องเนาะ งานนี่ เหียบห้อยสวยงาม FC อย่าถามเด้อว่าคืองานนี่มีผู้สาวหลายได้ ป้าเมากระถ่ายผ่านๆไปอยู่ เพราะว่ามาในงานน่ะบ่ฮู้จักกับเพิ่น ก็เลยถ่ายผ่านๆไปผู้สาวก็งามแต่งตัวงาม มีแต่คนงามๆประเพณีลาวฮะ อันผู้บ่งามก็น้องสาวหล่าข่อยนี่แหละใส่สูงสร้างมา ผู้บ่งามก็ได้ <laughs> หลังจากที่มางานแล้วก็สิเข้าไปในเมือง บ้านเมืองเขาแต่งตัวงามงามเพิ่นเพราะว่าใส่สูงสร้างมา โพน ผู้เด้โพ ตัวมยอมตัวมยอม พอเฮาอัน มางานแล้วแล้วก็สิเข้าไปในเมืองซื้อของเลย
เฮาคือสิเด่นกว่าหมู่เนาะ
จัดอาหารการกินก็แต่งตัวงาม งานนี้จัดว่ามีแต่ผู้งามๆ เบาแพงจักไปทางใดล่ะ ใช่ ไปใช่ล่ะ เขาคั่วผู้บ่
พูดทางหลังจะพูด บ่มีแจ่วบ่ บ่มีแจ่วบ่
เพิ่นสิ อันนี้เป็นข้าว เอาผู้ใดอยากอันข้าวปุ้นก็มี ข้าวปุ้นก็มีตำก็มีตำมะคุ่ง ก็คือบริการตนเองนะอยากรสชาติใดก็ตำเอา ให้เพิ่นสิจัดไว้ให้ สบายดีแม่ยาย มาแต่บ้านนี่ค่ะ <coughs> มาฮอดอันเฮิงเติบเลยเด้ หาถ่ายภาพไว้เบิ่งอยู่นี่ อันนี้เป็นบ่อนตำมะคุ่ง บริการตนเองอีกคันอยากรสชาติได้กระปรุงเอาตำเอา
มีบ่วงใหญ่
ฮะ
บ่วงใหญ่
บ่วงใหญ่ เออ จองเนาะ เบิ่ง เบิ่งค่ะ มันบ่มีบ่นั่น
อะไรวะ
โอ้ ข่อยละบ่ได้เปิดเบิ่งว่าหม้อ อันนี้เป็นหม้ออบเด้อพี่น้อง อบซี้น คลิปนี้จะจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าเม้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ